2 วันต่อมาถึงเห็นเธอมาเขี่ยของที่เธอกินไอ้เก็บไว้กิน ได้อะไรกิน panda ขุดเอาอะไร กินอะไรคะ ไม่เจอละสิ ฝังอะไรให้ ไม่เจอใช่ไหม ได้ไก่ มันกินได้เหรอเธอ ฮะ เอาไม่แย่งหรอก ฝังไว้เยอะเลยนะเนี่ย อะไร เนื้อไก่ panda ซ่อนลูกไว้ตรงไหนบอกมาเดี๋ยวนี้ เธอเอาลูกไปซ่อนไว้ตรงไหน เอาลูกไปซ่อนไว้ตรงไหน ดูสิ นมนี่ลูกไม่ได้ดูดนะเนี่ย คัดเต้าแล้วเนี่ย ฮะ panda หลงที่ไว้ลูกใช่ไหม บอกมาว่าเอาลูกไปซ่อนไว้ตรงไหน ลูกเธอหายไป นะ panda ลูกอยู่ไหนนมคัดมากเลยอะ ฮะลูกไม่ดูดนมเหรอ ลูกไม่ได้ดูดนมเหรอ
เลย
ขอดูลูกหน่อยนะ
ไปพาเข้าไปดูหน่อยไปพาเข้าไปไหนน้องอยู่ไหน
โอ้
ไหนอยู่ไหนพาไปดูหน่อย
ยมาอยู่ในนี้ได้อย่างไร
ไหนอยู่ตรงไหน
กระดิกหางอยู่ไม่กัดนะ แมวสามเหรอเอ้าเป็นไง
ค่ะ
แมวก็อยู่นำกัน
ทำไมแมวไม่เห็นหน้า
มีแต่ตัว
อุ้ยไอ
อ้วนๆนะ
แต้มไปแล้วเหรอ
มีแต่ตัวอ้วนๆนี่กินอิ่ม
มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นรูปหัวใจอะ
<coughs> ตัวนี้ตัว
ตัวนี้ไม่ใช่
มันคือบ่แอะบ่
ยังไม่อันนี้ดีเลยอ้วน จมูกมันจะขาวๆค่ะ
ลืมตาแล้ว
นี่ครับ
เฮ้ยตัวอันนี้ตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย
อุ้ยนี่ไงป้ามันเป็นหัวใจลายหัวใจ
แขวยังบ่ขึ้น
มีฟันหรือยัง
ตัวนี้
ทำไมแม่ไม่ให้กินนม
จมูกดอนจมูกขาวนะคะ
อ้ายน่ารักทำไมไม่ลืมตาลืมแล้ว
ว่าขี้มูกเหยียดอยู่
นี่เป็นลายหัวใจนะคะหาบ้านให้ค่ะอันนี้ลายเหมือนแม่เลยเนี่ย
ลายหัวใจตัวนี้จมูกดอน
ไม่ตัวผู้
ตัวเมีย
เฮ้
นั่นแหละ
ย
ตัวเมียครับเป็นหวัดนะนี่
เอ้า
หาบ้าน
คือชื่อ
จังหวะ
ให้เด็กหมา
ดังมันหนาวเลย
ลูก panda เหลือ2ตัวตัวหนึ่งหายไปแล้วใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ <laughs> น่ารัก
ดุกดิกดุกดิก
มีสีน้ำตาลด้วยแสดงว่าทั้งพ่อสีน้ำตาลแล้วก็สีดำ
มาสามสี
สามสีหมามงคลนะคะ <laughs> อยากได้มาเอานะคะ
สาม